ไร่อ้อยรื่นกลิ่นสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านตาเจ็ดอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้จะมารีวิวเครื่องโรยปุ๋ยนะครับเป็นปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยคอกปุ๋ยทั่วไปนะครับ ถือว่าเป็นเครื่องอเนกประสงค์นะครับ เป็นของบริษัทกำไรทองอำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าไอ้เจ้าเครื่องโรยปุ๋ยนี่มันเป็นยังไงใช้งานยังไงจะให้ดูตั้งแต่การติดตั้งเลยนะครับ ก็จนถึงการใช้งาน เดี๋ยวตามไปดูเลยครับไปครับนี่ก็คือเจ้าเครื่องโรยปุ๋ยครับ ของบริษัทกำไรทอง เกษตรชุมชนคนศรีขอรภูมิ เจ้าหน้าที่ตามมาติดตั้งถึงแปลงอ้อยเลยนะครับ ซึ่งห่างจากบ้านเราอยู่ประมาณ50 กิโลครับแปลงนี้ ตัวนี้เป็นแบบใช้เฟืองปั่น GTO นะครับเดี๋ยวไปดูการติดตั้งที่รถนะครับทีมช่างกำลังทำงานอยู่ตอนนี้ช่างก็เตรียมเพื่อติดตั้งชุด control นะครับ ควบคุมตัวปั่น ชุด
ครับมันต้องเจาะคือสั่นก็บ่ต้องเจาะคันว่าสีได้จังแป้นนะครับ
control นี่เป็นสายไฮดรอลิก ตัวชุด control ตัวใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาของเครื่องโรยปุ๋ยครับ เป็นการ ขอน้ำมันไปใช้
26 24
นี่เป็น ชุด control นะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยว เราจะไปทำแป้นยึดเองนะครับ เนื่องจากตอนนี้อยู่ที่ สวน เรายังคิดไม่ออกว่าจะตั้งตรงไหนที่มันไม่เกะกะ เดี๋ยวหลังจากประกอบเสร็จจะ ทดลองให้ดูครับ จะทดสอบการใช้งานให้ดู
จังไดก็ได้ มันแค่คันเฮาพยายามออกมันออก
ตัวนี้เป็นชุดกระบอกไฮดรอลิกครับ สำหรับ ปากตัก บังคับปากตักนะครับ
แบบนี้ ได้ เอาเขาอีกสุดเลย เอาเขาบอกเขาอีกสุดเลย เออไป
เอาขึ้นอารมณ์ให้เบิ่งก่อน ปากตักแหละ
เอาลงนี่ยืนลงให้เพิ่นนะ ระยะตักอยู่สักนี้นะครับ ก็ต้องสูงเพราะว่า
ก็ต้องสูง
ก็ต้องต่ำแห้งนะ
เอาขึ้นอารมณ์ให้เบิ่ง
ตักขึ้นไปตึงไง ครับ
ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะไปลองที่แปลงปลูก ตัวนี้เป็น แปลงปลูกใหม่ครับแปลงสุดท้ายที่ เรามาทำอยู่ห่างจากบ้านนะครับ ปลูกไปแล้ว20 ไร่ 25 ไร่ เหลือประมาณ10 ไร่ ชุด control เราห้อยไว้ก่อนนะครับเราจะไปสร้างจุดยึดใหม่ ตอนนี้ โรยแล้วนะครับ เป็นขี้ไก่เปียกกับขี้ไก่แห้งเอาไว้คนละฝั่งครับ นี่คือ ผลงานที่ เกิดจากเครื่องโรยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นแห้งนะครับฝั่งนี้จะเป็นเปียก ดูครับ ถือว่า ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวครับ ก็ทีมงานช่างก็มาให้คำแนะนำการใช้งาน ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับคนที่เคย ใช้ เครื่องจักรอยู่แล้วนะครับ ถือว่าโอเคครับ ก็ลงเสมอครับ ลงหนาลงบางอยู่ที่การวิ่งนะครับ ตามที่ดูนี่ก็ คือว่า เป็นที่น่าพอใจครับ เดี๋ยวให้ดูผลงานอีกรอบนะครับของเจ้า เครื่องโรยปุ๋ย นี่ครับ เป็นอะไร เป็นอะไร ตีข้าง ฮะ มันต้องแค่นี้แหละใส่แล้วสภาพเลยเวลาออกมันออกเสมอจากดากที่ได้ล่ะ นั่นแหละถ้าเอาไปชิดก็นี่ ครับก็ลองใช้งานเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้เราไม่ได้เคาะออกนะครับเราสามารถใช้ ไฮดรอลิก เขย่าสักหน่อยก็หลุดออกหมดครับ ผลใช้งานก็เป็นที่น่าพอใจครับ ใบที่มัน โรยปุ๋ยตรงนี้ครับสามารถถอดออกได้ ทำให้ปุ๋ยออกน้อยกว่าเดิมได้ครับ แล้วก็ ชุด control ชุดไฮดรอลิกชุดนี้ก็ เป็นปากตักนะครับเอาไว้ควบคุมปากตัก ก็ใช้งานได้ดีครับ ตอนนี้ ทดลองใช้ยังไม่เจอปัญหานะครับ เดี๋ยว ถ้าใช้ งานจริงสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์ครับ ก็ถือว่า โอเคครับ สำหรับเครื่องโรย ปุ๋ย กำไรทอง แห่งอำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์ ถ้า ท่านใดที่ติดตามคลิปนี้อยู่นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับที่ใต้คอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ พวกเราในการทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ